Royal Q AI Robot เทรดแบบไหนกำไรทุกวันไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชอาร์ตนะครับ สุวิทย์ลุมาศกมลพันธ์จาก Wealth from Home Academy นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัว Royal Q AI Robot Trade นะครับนะเป็นระบบเทรดอัตโนมัตินะครับ โดยใช้ AI Robot นะครับ โดย robot ตัวนี้เนี่ยจะสามารถที่จะทำงานแทนเรานะครับ เทรดแทนเราได้ 7 วัน 24 ชั่วโมง คือทำงานตลอดเวลาเลยนะครับ สามารถที่จะสร้าง Passive Income ให้กับเราได้นะครับ Passive Income นะครับ ก็คือเป็นรายได้ที่ เราได้มาโดยไม่ต้องทำงานนะครับนะ ทั้งยามหลับและยามตื่นนะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันนะครับ Royal Q เนี่ยนะใช้ระบบการเทรดแบบ quantitative trading นะครับ หรือว่าเป็นระบบการซื้อขายเชิงปริมาณ ระบบการซื้อขายเชิงปริมาณเนี่ยก็จะ ประมวลผล Big Data นะครับนะมีข้อมูลในการเทรดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับนะหรือว่าปริมาณการซื้อการขายนะครับ เอามาประมวลนะครับ โดยโปรแกรมเมอร์และ AI นะครับของ Royal Q เนี่ยก็จะประมวลผลนะครับนะทำสมการออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อค้นหานะครับนะรูปแบบ pattern ที่มันเกิดซ้ำๆนะครับ เพื่อจับจังหวะการซื้อการขายได้ถูกต้องนะครับนะโดย robot เนี่ยจะทำงานแทนเรานะครับนะ7วัน 24 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับนะ มาดูนะครับนะ การเชื่อมต่อเนี่ยระหว่างRoyal Q Robot กับกระดานเทรดเนี่ยเราจะใช้กระดานเทรดของ Binance นะครับนะโดยที่ เงินของเราเนี่ยเงินทุนของเราจะอยู่ที่ Binance นะครับนะส่วน Royal Q Robot Trade เนี่ยจะทำหน้าที่เทรดอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นการปลอดภัยนะครับว่าเพราะว่าเงินทุนต่างๆนะครับนะเหรียญคริปโตต่างๆ ของเราจะอยู่ใน Binance นะครับ เรายังมีอำนาจในการสั่งซื้อสั่งขาย ถอนเงินทุกอย่างนะครับ robot ทำไม่ได้ robot ทำได้แค่สั่งซื้อสั่งขายเท่านั้นนะครับนะเป็นการเชื่อมต่อกันระหว่าง Binance กับ Royal Q ผ่าน API นะครับ โดยกลยุทธ์การลงทุนของ Royal Q เนี่ยนะครับก็มีทั้งหมด 2 โหมดนะครับนะโหมดแรกเนี่ยก็คือเป็นโหมดแบบว่า hand free เลยอัตโนมัติทั้งหมดเลยก็คือ robot ทำให้ทุกอย่างนะครับนะ robot ทำให้ทุกอย่างแค่คุณเติมเงินแล้วก็กด start มันก็ทำงานเลยนะครับ อันนี้คือเป็นระบบ sync กับ master ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ กับว่าเป็นไฮบริดก็คือนักลงทุนเนี่ยเป็นคนจัดพอร์ต แล้วก็เลือกเหรียญคริปโตเอง แต่ระบบการเทรดเนี่ยยังใช้ระบบ quantitative trading ของ robot อยู่นะครับนะก็มี 2 โหมดนะครับนะโดยที่ โหมดที่ sync กับ Master เนี่ยนะครับนะใน Royal Q Circle นะครับเขาจะมีกลุ่มนะครับกลุ่มของ Master อยู่ใน Circle นะครับโดยระบบการ sync เนี่ยนะครับนะก็เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับนะเพราะว่ามันง่ายเลือก Master ที่ชอบใจแล้วก็ตามเขาเลยนะครับนะวิธีการของเราก็คือเลือก Master ดูผลงาน 2 ตั้งค่าตามที่ Master แนะนำ 3 นะครับสั่ง sync กับ Master นะครับมันก็จะเริ่มละนะเริ่มทำกำไรเริ่มสร้างผลตอบแทนซื้อถูกขายแพงแบบนี้นะครับนะก็ทำกำไรให้เราได้ทุกวันนะครับโดย Master เก่งๆเขาก็จะมีผลงานรีวิวอยู่ตลอดแล้วก็มีการจัดอันดับด้วยนะครับ ในส่วนของอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นแบบไฮบริดก็คือนักลงทุนเนี่ยจัดพอร์ตเลือกเหรียญเองแล้วก็นะครับนะวางกลยุทธ์ด้วยตัวเองนะครับเหมาะกับนักลงทุนที่พอมีประสบการณ์มาบ้างนะครับนะเพราะว่าเราต้องเลือกเหรียญเองเราต้องมีความรู้อยู่บ้างนะครับนะแล้วก็มีการจัด ตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆด้วยตัวเองนะครับนะแต่นะครับ ในแต่ละเหรียญเนี่ยก็ยังมี robot เป็นตัวควบคุมในการซื้อการขายอยู่นะครับก็คือใช้ระบบ quantitative trading อยู่นะครับก็ แบบนี้ก็จะยากกว่าหน่อยแต่ว่าบางคนก็ชอบแบบนี้เพราะว่าถูกใจเนื่องจากว่าเลือกเหรียญได้เองเราชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเราไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอรอกราฟแค่ตั้งค่าไว้เดี๋ยวบอทก็จัดการเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่ง นะครับนะในส่วนของนักลงทุนที่จัดพอร์ตด้วยตัวเองเนี่ยหรือว่าวางกลยุทธ์ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับนะก็ต้องรู้ละเอียดนิดนึงนะครับว่าไอตัว robot เนี่ยมันมีการตั้งค่ายังไงเซตยังไงถึงทำกำไรได้ทุกวันนะครับอันนี้จะเป็นหน้าของการ ตั้งค่านะครับหน้าของการตั้งค่านะก็จะประกอบไปด้วยนะครับ first buy in amount นี่คือก็เป็นเงินลงทุนไม้แรกนะครับลงทุนครั้งแรกคือเขาจะแบ่งเงินลงทุนเนี่ยสมมติว่าเรามีเงินลงทุน100เราก็สามารถที่จะแบ่งเป็นไม้ไม้นะครับแบ่งเป็นไม้ไม้ first buy in amount นี่คือเป็นเงินลงทุนครั้งแรกนะครับโดยค่า default เนี่ยอยู่ที่10เหรียญจริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเงินทุนของเราถ้าเงินทุนเราเยอะนะครับไม้แรกเราก็อาจจะเป็น100เหรียญพันเหรียญก็แล้วแต่เราตั้งนะครับนะส่วน open position double หมายความว่าในการลงทุนครั้งแรกเนี่ยให้เพิ่มเงินเป็น2เท่าของที่ตั้งไว้นะครับนะแต่ครั้งต่อไปก็เท่าเดิมนะครับนะ margin call limit หมายความว่าการเรียกจำนวนครั้งในการเรียกเพิ่มทุนนะครับเวลา กราฟมันตกลงไปเนี่ยนะครับนะ มันตกลงไปก็เท่ากับว่า ราคาเหรียญมันถูกใช่ไหมครับนะเขาก็จะ ซื้อเพิ่มนะครับนะโดย margin call limit เนี่ยจำนวนครั้งในการเพิ่มทุนนะครับก็เราก็สามารถเซตได้ว่ากี่ครั้งนะครับนะ7ครั้งนี้เป็นค่า default ของเขานะครับนะ hold position take profit ratio นะครับตัวนี้คือเป็นตำแหน่งเตรียมขายทำกำไรหมายความว่าถ้ากราฟมันพุ่งขึ้นไป มากกว่า 1.3% แล้วนะครับนะมันจะเตรียมขายแต่ยังไม่ขายนะครับนะมันยังไม่ขายรอให้hold position take profit callback นะครับนะรอให้มัน drop ลงมาก่อน 0.3% นะครับถึงจะขายนะครับนะเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับนะขึ้นไป 1.3% ยังไม่ขายเพราะว่ามันอาจจะขึ้นต่อถูกไหมครับนะแต่เมื่อไหร่ที่ขึ้นไปแล้วตกลงมาก็ขายเลยนะครับนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ margin configuration หมายความว่าการตั้งค่าการเรียกทุนเพิ่มนะครับกรณีที่กราฟมันตกลงไปนะครับตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดนะครับนะมันก็จะ เรียกเพิ่มทุนหมายถึงว่า ดึงเงินเราไปลงทุนเพิ่มนะครับนะเราก็สามารถที่จะเซตได้แล้วก็เพิ่มจำนวนกี่เข้าเราก็สามารถเซตได้โดยการคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับนะ Buy in callback หมายความว่ากรณีที่ กราฟมันตกนะครับนะกราฟมันตกตามเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับนะเขาก็ยังไม่ซื้อเลยนะครับเขารอให้มันเด้งนะครับเด้งขึ้นมา 0.5 ถึงจะซื้อนะครับนะเพื่อจะได้รู้ว่าไม่ได้ซื้อในราคาที่แพงนะครับเพราะว่ามันเริ่มเด้งแล้วถึงซื้อโอเคนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่1เนี่ยนะครับสมมติว่าเราตั้งค่าไว้ตาม default เลยนะครับนะ กราฟมันขึ้นนะครับนะกราฟมันขึ้นนะขึ้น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 ไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปถึง 1.3% นะก็เป็นจุด trigger เตรียมนะครับเตรียมขายทำกำไรใช่ไหมครับเตรียมขายทำกำไรพอมันเริ่มตก นะครับนะมันเริ่มตกถ้าตกไป 0.3% เนี่ยก็จะขายเลย นะครับขายเลยก็คือ ขึ้นมา 1.3 นะครับนะตกลงมา 0.3 เท่ากับว่า จังหวะนี้เนี่ยเราได้กำไร 1% นะครับนะ เนี่ยนะครับซื้อไว้ขึ้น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 ไปเรื่อยๆขึ้นไป 1.3 ยังไม่ขายนะครับพอมันตกลงมานะครับนะ ก็ขายทำกำไรนะครับนะเพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อแบบนี้ไม่ขายหมูนะครับนะโอเค ต่อไปนะครับตัวอย่างที่2นะครับสมมติว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะมากกว่า 1.3% ขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ยังไม่ขายนะเมื่อไหร่พอมันขึ้นมาเกิน แล้ว ตกลงมา 0.3% มันถึงจะขายทำกำไรนะครับจังหวะนี้เนี่ยขึ้นมา 5% ตก 0.3 คุณก็ได้กำไร 4.7% นะครับนะ robot ทำงานแบบนี้ครับ มาดูขาลงบ้างนะครับตัวอย่างที่3ขาลงนะครับนะเราเซตไว้แล้วนะครับเราเซตไว้แล้วว่า ถ้าลงมานะครับ 3.5% เตรียมที่จะ call margin หรือว่าซื้อเพิ่มนะครับนะยังไม่ซื้อนะครับจนกว่ามันจะเด้งนะครับนะหมายความว่ามันกลับตัวแล้วนะครับ บอทถึงจะ ทำคำสั่งซื้อให้นะครับนะลงมา 3.5 เด้งขึ้นไป 0.5 นะครับหมายความว่า เริ่มกลับตัวนะครับนะจังหวะนี้นะครับนะเราก็เท่ากับว่า พอร์ตเนี่ย ติดลบไป 3% นะครับบอทก็จะ เรียกลงทุนเพิ่มนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเราได้ซื้อในจังหวะที่ราคาถูกเพื่อเตรียมไปขายแพงในอนาคตนะครับนะ โอเคไหมครับนะโดยการทำงานของ robot เนี่ยจะเฝ้าติดตามกราฟของเราเนี่ยตลอดเวลาเลยทั้งในจังหวะเทรนขาขึ้นนะครับ sideway แล้วก็ขาลงนะครับขาขึ้นเนี่ยก็ซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงนะครับนะ sideway ก็ซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงตามจังหวะนะครับส่วน downtrend เนี่ยก็จะหาจังหวะที่มันมีซื้อถูกขายแพงแบบนี้ซื้อถูกขายแพงแบบนี้ก็จะทำกำไรได้แต่ถ้ากราฟมันตกหนักๆนะครับนะเขาก็จะมีการเรียกเพิ่มทุนใช่ไหมครับนะเพราะเราเตรียมไม้ไว้เป็น10ไม้แล้วถูกไหมนะครับเขาก็เรียกเพิ่มทุนพอเรียกเพิ่มทุนเสร็จพอกราฟมันกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้น นะครับ นะที่เขาเรียกว่าติดดอยเนี่ยก็จะหลุดดอยหมดเลยนะครับแล้วก็ทำกำไรมหาศาลเลยนะครับโอเคไหมครับแบบนี้นะสุดยอดนะครับ กรณีที่ตลาดผันผวนเนี่ยลงหนักนะครับบางคนมองว่าเอ้ยมันขาดทุนแต่จริงๆแล้วมันเป็น มันไม่ใช่การขาดทุนนะครับเพราะว่า เราเล่นใน Binance เนี่ยแล้วเป็นโหมด spot นะครับเป็นโหมด spot ไม่ขายไม่ขาดทุนนะครับคล้ายๆเราเล่นหุ้นน่ะไม่ขายไม่ขาดทุนเหรียญเนี่ยไม่เหมือน Forex นะครับเพราะว่าเล่นโหมด spot ไม่มี leverage นะครับนะไม่มี leverage หรือไม่มีตัวคูณงั้นจึงไม่มีการต้องเราไม่มีตั้ง stop loss เราก็ไม่มีการล้างพอร์ตนะครับเมื่อตลาดผันผวนลงหนักนะครับผิดทางนะครับนะไม่ขึ้นนะครับนะหรือว่าติดดอย เราก็รอให้ราคามันขึ้นนะครับพอราคามันขึ้นได้ตามเปอร์เซ็นต์ปุ๊บบอทก็จะขายแล้วก็เราก็จะทำกลับมาทำกำไรอีกนะครับก็จะเป็นอย่างนี้จึงทำให้การลงทุนแบบนี้เนี่ยปลอดภัยกว่าการที่คุณไปเล่นforex หรือว่าคุณไปเล่น future นะครับนะอันนี้ปลอดภัยมากนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างรายงานนะครับเป็นตัวอย่างรายงานก็เขาก็จะมีสรุปรายงานเป็น real time นะครับเป็น real time แต่ว่าเขาจะสรุปบวกให้รวมเป็นวันๆนะครับบวกให้รวมเป็นวันๆนะก็อันนี้คือเป็นผลงานจาก เพื่อนๆในทีมทั้งหมดนะครับนะก็จะเห็นว่ามีผลลัพธ์กันแทบทุกวันนะครับนะก็คือบวกทุกวันนั่นเองนะครับนะบวกทุกวันเพราะว่าตอนไหนยังไม่บวก บอทก็ยังไม่ขายถูกไหมครับมันก็เลยมีจังหวะที่ไม้ไหนบวกก็ขายนะครับไม้ไหนยังไม่บวกก็ยังไม่ขายก็จะเป็นลักษณะนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยบวกทุกวันบวกทุกวันนะครับนะบวกทุกวันนะบวกทุกวัน นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราก็ดูวันละครั้งก็พอนะครับนะเพราะว่ายังไงมันก็บวกอยู่แล้วบวกมากบวกน้อยนั่นเองนะครับนะ โดยผลตอบแทนที่ robot ทำได้เนี่ยที่ผ่านมาโดยประมาณเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 0.5% ถึง 3% ของเงินลงทุนต่อวันนะครับขอบอกว่าต่อวันนะครับนะ แล้ว robot Royal Q เนี่ยนะครับ มีใช้ไปแล้วกว่า 20 ประเทศนะครับทั่วโลกนะครับสร้างผลตอบแทนให้กับ User ไปแล้วมากกว่า 30 ล้าน USDT นะครับ อยากใช้ Royal Q Robot นะครับนะต้องเริ่มต้นยังไงนะครับไม่ยากเลยนะเริ่มต้นตอนแรกเลยเนี่ยเราก็ไปรับลิงก์จากผู้แนะนำนะครับแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จก็ไปดาวน์โหลดที่ App Store หรือว่า Play Store จากนั้นแล้วถ้าใครมี Binance อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดใหม่ใช้ของเดิมได้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีก็ไปโหลดนะครับโหลด Binance นะครับเป็นกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะครับมีการซื้อขายวันหนึ่งเนี่ยเยอะมากนะครับคุณไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเจ๊งนะครับนะเพราะว่าเป็นที่นิยมทั่วโลกนะครับนะคุณก็ไป ลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับนะจากนั้นแล้วฝากเงินเข้าไปนะครับนะฝากเงินเข้าไปนะโดยค่า robot เนี่ย ถูกมากนะครับนะต่อปีไม่มีรายเดือนปีละ120เหรียญนะครับนะแค่นั้นเองนะครับนะเราก็โอนเงินนะครับนะโอนเงิน มาซื้อ robot นะครับโอนเงินมาซื้อ robot 120 เหรียญนะครับจากนั้นก็ Active ให้ robot ทำงานแล้วก็ผูก API นะครับผูก API หมายความว่าผูกให้ ตัว Royal Q กับ Binance เนี่ยคุยกันรู้เรื่องเชื่อมต่อถึงกันนะครับ Royal Q จะเข้ามาเทรดให้เราในบัญชี Binance นะครับนะ พอผูกเสร็จแล้วเราก็เลือก Master อย่างที่เล่าให้ฟังแล้ว แล้วเราก็ sync นะครับนะสั่ง Start robot ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับนะก็จะซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงให้เรานะครับ เขาก็จะสรุปผลงานให้เราว่าพอเขาซื้อถูกขายแพงเรียบร้อยแล้วเขาก็จะสรุปว่ากำไรเท่าไหร่บวกไปเรื่อยๆก็สรุปเป็นยอดเป็นรายวันรายวันรายวันอย่างนี้นะครับนะก็บวกทุกวันนะครับ นะวันนี้เนี่ยคุณอยากได้ในส่วนของอิสรภาพทางการเงินนะครับนะ คำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยนะแปลง่ายๆเลยนะครับคือหมดความกังวลเรื่องการเงิน คือไม่ต้องเครียดอะไรอีกแล้วนะครับนะไม่ต้องเครียดอะไรอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องเงินงั้นถ้าคุณจะหมดความกังวลเรื่องการเงินได้เนี่ยคุณต้องมีรายได้นะครับนะจากสินทรัพย์ หรือว่า passive income เนี่ยมากกว่ารายจ่าย ถูกไหมนะคุณยังต้องมีรายได้อยู่เพราะว่าคุณยังมีรายจ่ายตราบใดที่คุณมีรายได้จากสินทรัพย์ มากกว่ารายจ่าย เมื่อนั้นคุณจะหมดกังวล คุณจะไม่เครียดนะครับนะอย่างนี้แหละเขาถึงเรียกว่าอิสรภาพทางการเงินนะครับนะโดยนะครับวันนี้เนี่ยเรามีเครื่องมือที่สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้นะครับนะมากกว่าเงินฝากมากกว่าการลงทุนตัวอื่น เนื่องจากว่าการลงทุนในเหรียญ Crypto Currency เนี่ยผลตอบแทนมันสูงนะครับนะบางวันเนี่ยเหรียญบางเหรียญเนี่ยบวก 20% บวก 30% ยังมีนะครับนะก็เป็นเครื่องมือที่จะสามารถที่จะ เอามาสร้างนะครับอิสรภาพทางการเงินให้เราได้ โดยมีเครื่องมือ Royal Q Robot เนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับหรือว่าเป็นกลยุทธ์ในการที่จะ ทำให้เราไปถึงเป้าหมายนะครับ ก็เอาไว้พบกันในกลุ่มนะครับนะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ